ท่านผู้ชมครับเข้าเบรค 2 ของขอชัดๆ เบรกหนึ่งจบเรื่องคดีความไปแล้ว รายการของเรากำลังจะเดินไปข้างหน้าเรื่องท่อก๊าซธรรมชาติ วันนี้เลิกพูดกันเรื่องเก่าๆครับว่าตกลงท่อจะคืนไม่คืนอ้างเอกสารเก่าๆคำพิพากษาศาล เลิกเรื่องนั้นไว้ก่อนหยุดเรื่องนั้นไว้ก่อนวันนี้เรากำลังจะเดินต่อไปข้างหน้ากำลังจะหาทางออกให้กับเรื่องปัญหาเกี่ยวกับท่อก๊าซธรรมชาติและมาพูดคุยกันว่าถ้า จะมีวิธีที่ประนีประนอมของทั้งฝ่ายปตท.นะครับและฝ่ายของรัฐหรือสตง.ที่กำลังต่อสู้กันอยู่เนี่ยนะครับจะมีวิธีไหนไหมที่ทั้งสองฝ่ายสามารถเดียวกันได้และผลประโยชน์สูงสุดเนี่ยตกอยู่กับประชาชนให้เร็วที่สุดนะครับถ้าวันนี้จะพูดกันต่อไปยาวจะสู้กันทางคดีความก็อาจจะไม่จบก็ได้วันนี้เรากำลังจะหาทางออกว่ามีทางไหนบ้างที่ทั้งสองฝ่ายจะเดียวกันออกมาให้ผลประโยชน์ตกอยู่กับประชาชนพี่เอต่อเลยครับ
ไม่ไปซ้ำในท่อนต้นแล้วว่า เนื้อของคดีส่งมอบท่อครบไม่ครบอย่างไรเพราะว่าพูดเรื่องนี้กันก็เราพูดกันมาแล้วในตั้งเทปครึ่งแล้ว
ครับ
แล้วถ้าในเวทีอื่นๆท่านผู้ชมจะได้ยินการถกเถียงเรื่องนี้เผลอๆทุบโต๊ะแล้วเดินออกจากกัน
ใช่ อ่า
แต่ว่าเราขอมองข้ามว่าเอาล่ะ ทั้งสองฝั่งก็มีข้อต่อสู้
ครับ
ฝั่งที่เขาสู้กันมาว่าท่อก๊าซต้องเป็นของหลวงเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ปตทผิดเขาก็มีข้อต่อสู้ที่ชัดเจนมากนะครับ
ครับ ครับ
ในขณะที่ปตทเองก็มีข้อต่อสู้เหมือนกัน ซึ่งชัดเจนเหมือนกัน
ครับ
แต่ว่าผมบอกเลยว่าทั้งสองฝ่ายถ้าฟัดกันเนี่ยอีกนาน แล้วก็จะไม่มีรัฐบาลชุดไหนกล้าตัดสินใจ
ครับ
วันนี้ผมมายุให้ท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชากล้าตัดสินใจ เพราะท่านมีมาตรา สี่สิบสี่ ตามรัฐธรรมนูญในการเคาะโต๊ะในฐานะหัวหน้าคสช.นะครับ
อ่า ก็นั่งหัวโต๊ะแล้วเอามา
ท่านสามารถกลับคำพิพากษาทุกอย่างท่านทำได้หมดแหละวันนี้แหละแต่ว่าอะไรคือดีลที่สมเหตุสมผล
เดียวกัน ครับ อ่านี้เดียวกันยังไงพี่
ผมก็เลยบอกว่าอย่างนี้ครับ
ครับ
มาดูกระดานกัน คุณเข้าใจไหมท่อทั้งระบบของปตทเนี่ย คืออย่างนี้ครับตัวเลขผมเนี่ยถ้าผิดพลาดบ้างในจำนวนกิโลเมตร อาจจะเป็นเพราะ วันที่ข้อมูลที่เราได้มานะครับ
เอกสาร อ่าใช่ครับ
เอาว่าท่อของปตทจริงๆมันมีหลายประเภทนะ มันมีทั้งท่ออะไรคุณขิง
คือคือมันมีสองท่อน
อ่ะ
ท่อนแรกคือออกจากทะเลจากแท่นขุดเจาะเนี่ยเข้าสู่โรงแยก
อืม อืม อืม
อันนี้ก็เรียกว่า transmission อ่า
transmission
ขอใช้ทับศัพท์นิดนึง
อืม
ท่อนที่สองคือออกจากโรงแยก แล้วก็เข้าสู่โรงไฟฟ้าสู่ลูกค้านั่นแหละฮะอันนั้นท่อนที่สองอันนี้เขาเรียกว่า
อ่าท่อย่อย
distribution
อืม
มีสองท่อน
โอเค
อ่าครับ
คราวนี้เอาละเอาเป็นว่าตัวเลขนี่นะคุณผู้ชม
เอาง่ายๆดีกว่าพี่
สามพันหกร้อยหกสิบสาม กิโลเมตร
ครับ
นี่คือท่อที่ปตทมีทั้งหมด
ครับ
วันที่ปตทเนี่ยทำการแปรรูปอยู่ตรงกลาง
ครับ
ก่อนแปรรูปเนี่ยมีท่ออยู่ สองพันสี่ร้อยยี่สิบสี่ กิโลเมตร
ครับ
หลังวันแปรรูปมีท่ออยู่ หนึ่งพันสองร้อยสามสิบเก้า กิโลเมตร ปัญหาตอนนี้ที่เกิดคือท่อนนี้
ครับ
ท่อนแรกที่เกิดการก่อนการแปรรูป
คืนไม่คืน
คือคุณต้องเข้าใจว่าหลังแปรรูปเนี่ย
ครับ
มันเป็นเงินของปตท.เขาเองละ
ครับ
แต่ว่าก่อนแปรรูปเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ความเข้าใจของผมตามคำพิพากษาเนี่ยมันต้องเป็นของรัฐทั้งหมด
อืมครับ
แต่เอาละด้วยเทคนิคอะไรก็แล้วแต่ที่เราคุยกันมาก่อนหน้านี้แล้วว่าจะไม่ทำความเห็นตามความเห็นครม.ไปสู้กันในชั้นศาลแล้วจะชนะกันในชั้นศาลในรูปแบบไหนที่ข้อกังขาก็แล้วแต่ ประเด็นคือตรงนี้ครับวันนี้มันมีการส่งมอบ ท่อเนี่ยคืนมาแค่บางส่วน ยังไม่ครบดี
อ่าคิดเป็นมูลค่าประมาณหนึ่งในสาม
สตง.ก็บอกว่า หนึ่งหมื่นหกพัน ล้าน
ครับ
และยังเหลืออีกประมาณ สามหมื่นสองพัน ล้าน
ที่ยังไม่ได้คืน
ณวันนั้นนะ
อ่า
ที่ยังไม่ได้ให้มา
ครับ
คราวนี้มันอันนี้ยังไงอ่ะ
ทีนี้ คิด
คราวนี้คือว่าสิ่งที่ผมต้องการวันนี้ท่านผู้ชม
เดียวกันยังไงพี่
ผมต้องการให้ประชาชนบริโภคแก๊สที่ถูกลง
อ่า
ผมจะต้องได้ท่อทั้งระบบจากหัวยันหางคือ สามพันหกร้อยหกสิบสาม
ทั้งหมด
ผมไม่มีความประสงค์หรอกที่ผมจะสู้เฉพาะท่อนนี้ท่อนเดียว
ครับ
ก่อนแปรรูปแล้วได้มาแล้วโซวอต
พูดง่ายๆถ้าซื้อต้องซื้อหมดทั้งระบบ
ถ้าซื้อต้องซื้อหมดทั้งระบบ
แล้วคิดราคายังไงพี่
นั่นไง เพราะว่าคุณเข้าใจไหมท่อนหลังนี่นะปตท.ก็ทุบเอาตายแน่เพราะเขาถือว่า
คิดราคา
ไม่มีความเสี่ยงทางกฎหมาย
อ้าว ถูกต้อง
แต่ท่อนแรก
มันคลุมเครือ
มันคลุมเครือ
อืม
ผมว่าทำไมไม่ตั้งโต๊ะคุยกันนะ
อ่าสมมติสมมติว่าเรานั่งตั้งโต๊ะคุยกันแล้วกันอ่ะ
อ้าว คุณจะคุณจะเป็นใครก่อนนะเราเป็นได้ทั้งอย่างทุกอย่าง
อ่ะผมเป็นปตทก็ได้ผมรู้พี่ไม่อยากเป็นผมเป็นเองอ่ะว่ามา
อ้าวคุณเป็น คุณเป็นปตท. ผมไม่เป็นปตท.
อ่า
ผมก็จะบอกว่า ไอ้จากเนี้ยถึงเนี้ยที่เป็นวันก่อนแปรรูปอะ
ครับ
ตามกฎหมายคุณผิดนี่
อืม
เอางี้ไหมล่ะ ถ้าคุณจะขายผมเนี่ย
อืม
คุณขายราคา book value หรือราคาหน้างบการเงินคุณมา แต่ไม่ใช่งบการเดี๋ยวก่อนนะก่อนไม่ใช่งบการเงินปัจจุบันนะ
ครับ
เพราะว่าคุณเนี่ยไปเพิ่มมูลค่าของคุณเกิดขึ้น
อ่า
เพราะว่าคุณเนี่ยไปต่อสัญญากระทรวงคลังได้มา ยี่สิบ ปี ถูกป่ะ
เอ้ยพี่อย่าพูดดักคอผมสิพี่อย่าพูดดักคอผมสิผมไม่ถือไพ่อยู่ในมือ
อ่า อ่าเดี๋ยวนะ ผมรู้ไงว่าคุณจะคิดอะไร ผมรู้ว่าคุณจะคิดอะไรไง
ครับ
ผมก็บอกว่าเฮ้ยเอางี้ไม่ได้เลย คุณขายเนี่ยราคาบุ๊ก
ครับ
ที่อยู่ที่หน้าหน้างบของคุณเมื่อปีที่แล้วอ่ะแล้วคุณหักค่าเสื่อมไป ท่อคุณเสื่อมไปเท่าไหร่แล้วเอาเฉพาะตัวท่อไม่ได้เอา income approach หรือที่เรียกว่าประเมินอของที่ศักยภาพไปด้วย
ไม่ได้
เอาคุณว่าไงคุณเป็นปตท.
ผมก็ต้องบอกว่าวันนี้ผมเหลือใบอนุญาตเขาให้ผมทำกิจการนี้ได้อีกยี่สิบปี
อืม อืม
ผมก็ต้องดูอีกยี่สิบปีผมจะมีรายได้เท่าไหร่
อืม
แล้วผมก็คำนวณมูลค่าบริษัทผมในวันนี้จากรายได้ยี่สิบปีแต่เปรียบเทียบกันเอามูลค่าในวันนี้ ของยี่สิบปีข้างหน้าที่เขาเรียกว่าไอ้ เอ็น พี วี
Present value
present value ของไอ้ยี่สิบปีรายได้
อ่า
ยี่สิบปีเนี่ยมาคำนวณในวันนี้
คือคุณ
ผมต้องคิดแบบนั้น
ก็คือคุณตีราคาเป็น income approach หรือคุณเอาว่าประมาณการรายได้ที่คุณจะได้
อ่ะทำไมผมทำไม่ได้อะพี่
อ่านี่ไง คุณก็มีสิทธิ์ทำไง
ทำไมผมจะทำไม่ได้
แต่พอถึงผมผมบอกคุณว่าเอ้ย แค่นี้ก็แฟร์พอแล้ว คุณเอาของผมไปตามตามกฎหมายเนี่ยที่ผมทะเลาะกับคุณมาเนี่ย
ครับ
คุณใช้ของผมฟรีไปกี่ปีแล้ววะ ดอกเบี้ยผมชาร์จคุณด้วยนะคุณใช้ของผมฟรีไปกี่ปีแล้ว
อืม
แล้ววันนี้คุณจะมา present value อะไรผมให้คุณเจอตรงกลางกับผมเอาไหมล่ะก็คือว่าเอาแค่ว่า
อืม
ท่อเนี่ยมูลค่าท่อแท้ๆตัวท่อจริงๆเท่าไหร่หักค่าเสื่อมกันไป
อืม
ก็เมื่อก่อนตอนคุณเช่ากระทรวงคลังคุณก็ไม่ได้เช่าแพง
อืม
ทำไมพอคุณได้ไลเซนส์จากรัฐไปแล้วคุณจะล่อซะแพงเลย อ้าว เห็นไหม
ผมเริ่ม สองจิตสองใจ
เออ
แล้วแล้ว
คุณสองจิตสองใจใช่ไหม
ผมผมเริ่มนึกอีกอีกประเด็นหนึ่งคือผมนึกถึงหน้าของพลเอกประยุทธ์เมื่อไหร่เนี่ยผมเริ่มเสียวแล้วพี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว คุณสองจิตสองใจใช่ไหม
อ่า
แต่ว่า ท่อนที่คุณจะเจรจากับผมได้แล้วคุณขี่ผมตายเลย คุณเป็นปตทใช่ไหม
ครับ
ท่อนนี้ไง
อ่าอันนี้ผมทำมาของผมเอง
เออ
ไม่เกี่ยวอันนี้หลังแปรรูปอ่าผมลงทุนเอง
เออ อ่า แล้วถ้าผมอยากซื้อผมก็ต้องบอกคุณว่าเออตรงเนี้ยคุณช่วยขายผมในราคา book value คือหมายถึงว่าราคาท่อผมก็มามุกเดิมไง
อ่า
คุณขายผมในราคาท่อเฉยๆได้ไหม
ผมบอกไม่ได้
เออ
ผมก็ต้องคิดตามรายได้ที่ผมควรจะได้อ่าผมมีทำกิจการทำ
คุณคิดค่ารายได้ที่คุณจะได้ใช่ไหม
operate ตรงนี้ได้ยี่สิบปีผมต้องคิดจากรายได้ที่ผมควรจะได้
เพราะฉะนั้นคุณกับผมเนี่ยอย่าไปคิดแยกท่อนเลย คุณรวมท่อทั้งหมดกับผมดีกว่าและกำหนดกันราคาตูมราคาเนี่ยสมเหตุสมผลไหม
คือผมคิดอีกมุมหนึ่งเนี่ย
คุณก็ไปประชุมผู้ถือหุ้นคุณดิ
อ่า
คุณก็ไปเข้าประชุมผู้ถือหุ้นคุณเลยคุณจะจัดรูปแบบไหนก็ผมให้คุณราคาเนี่ยทั้งหมดเนี่ยแต่ไม่อย่างนั้นนะ
คือถ้าผม
คุณกับผมเจอกันที่ศาล
ก็นี่ไงผมเริ่มกลัวตรงพอผมนึกถึงหน้าของพลเอกประยุทธ์เนี่ยแล้วก็พวกพี่ก็มาร้องเรียนอยู่เรื่อยๆเนี่ย
เอ้ยผมไม่ใช่พวกผมผมผมพูดให้ฟังอืม
อ่าโอเคไม่ผมอันนี้อันนี้
อ่าสมมุติว่าคุณเป็นปตท
สมมุติฐานอ่า เกิดอยู่ดีวันหนึ่งพลเอกประยุทธ์ทุบโต๊ะขึ้นมาใช้มาตราสี่สิบสี่บอกเฮ้ยคืนท่อทั้งหมดไป ผมก็จบเลยสิพี่ผมเดิมทีมีคำพิพากษาศาลอยู่บอกท่ออยู่กับผมเนี่ยแทนที่ผมจะได้เงินจากพี่เนี่ย ได้น้อยยังดีกว่าไม่ได้เลยถูกไหม
เออแล้วคำ
ผมก็คิดใหม่ว่าเออแทนที่จะสู้กันไปเรื่อยๆจ้างค่าทนาย
เออ เออ
ให้คนด่าฟรี
อืม
นะครับ
โดนด่าขายชาติอีกปวดหัวมากซึ่งปตทเขาไม่ได้ขายชาติเออ
แล้ว อ้าว ไม่ได้ขายชาติ แล้วไม่หนำซ้ำอยู่ดีๆไปไปวันหนึ่ง
คือเอออืม
สิ่งที่ผมมีอาจจะถูกคืนไปเลยก็ได้ถูกเอาไปเลย
เออเห็นไหม
เฮ้ยผมว่าเดียวกันดีกว่าพี่เดียวกันดีกว่า
ก็นั่นน่ะสิ
แต่มาคุยกันให้ดีว่าราคาเป็นยังไงได้ไหม
นั่นแหละ นั่นแหละสิท่านผู้ชมครับนี่คือการจำลองภาพเหตุการณ์ถ้ามันดูกันได้แบบมันดีลกันได้แบบนี้มันก็จะจบ
อืม
แต่ว่าผมไม่เข้าสายคนนี้ไม่ได้
เอากรรมการมาตัดสินดีกว่าพี่ผมอยากถามความเห็น
คืออย่างนี้ คนนี้ก็ยังตัดสินไม่ได้ครับ ต้องให้ฟังหลายฝ่ายแต่คนคนนี้ต้องยอมรับเหมือนกันว่าเขาก็เป็นนักสู้ในเรื่องนี้
ครับ
โดนฟ้องมาแล้วด้วยหลายคดี คือเดี๋ยวเราจะเอาเข้าสายคนอื่นด้วยในวันถัดไปแต่วันนี้อยากฟังเสียงคนนี้หม่อมหลวงกรกสิวัฒน์เกษมศรี ท่านเป็นนักวิชาการอิสระ ท่านเป็นคนที่มีความชำนาญทางด้านนี้แต่แน่นอนครับท่านก็เป็นอีกหนึ่งโหมดความคิดของซีกคนที่ต่อสู้ว่าคำพิพากษา มันเป็นการพิพากษาที่ไม่ชอบ
อ่า
ทำผิดขั้นตอนมติครม.ต่างๆท่านรู้รายละเอียดเรื่องนี้ยิบหมดแต่เอาล่ะถ้าผมบอกพี่กรณ์ หม่อมหลวงกรณ์ว่าหม่อมหลวงกรกสิวัฒน์ว่าข้ามไปหน่อยได้ไหมครับ
อืม
สมมุติมาเจอเรื่อง pricing ราคา หม่อมหลวงกรกสิวัฒน์ท่านคิดอย่างไงครับ คุณกรณ์ครับอยู่ในสายไหมครับ
ครับอยู่ในสายครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พี่สวัสดีครับ หม่อมหลวงกรครับผมเองได้เล่าไปหมดแล้วนะฮะ ว่าข้อเท็จจริงเกิดขึ้นเรียงวันลำดับกันมายังไง แล้วเราก็แสดงข้อต่อสู้ให้เห็นแล้วว่า
ครับ
ทางฝั่งปตท.มีข้อต่อสู้อะไร และก็ทางฝั่งนี้เองมีข้อต่อสู้อะไร
ครับ ครับผม
แล้วก็เราบอกว่าเอ๊ะถ้าสมมุติว่าไม่เถียงกันนะ ว่าคืนครบไม่ครบนะฮะ
อืม
สมมุติว่าถ้าจะดีลเอาราคาเลย พี่กรณ์คิดยังไงครับแล้วก็ราคาควรเป็นเท่าไหร่ตอนนี้มันมีสองท่อนนะสิท่อนก่อนวันแปรรูปกับท่อนหลังวันแปรรูป
ครับ ถูกต้อง
เอายังไงดีครับพี่
ท่อนก่อนก่อนการแปรรูปเนี่ยนะครับผมจะว่าตามผู้ตรวจการแผ่นดิน
อืม
อืม
ที่เขียนไว้เลยก็คือว่า คืนมาคืนรัฐมานะครับสมบัติของชาติคืนมาพร้อมค่าเช่าและดอกเบี้ย
อืม
นะครับอันนี้ท่อนของผู้ตรวจการแผ่นดินนะ
ครับ
ส่วนของใหม่เนี่ยผมคิดว่าต้องซื้อของใหม่หลังการแปรรูปเนี่ย
อืม
นะครับพอแปรรูปแล้วรัฐถือหุ้นห้าสิบสองแต่มีคนอื่นถืออยู่ด้วย ใช่ไหมครับดังนั้นเองอันนี้คงต้องซื้อกันถ้าจะเอามาก็ต้องซื้อกัน
อืมอืม
ถามว่าต้องซื้อกันราคาไหน นะครับ ผมมองว่าอย่างนี้ราคาเนี่ยถ้าทางฝั่งปตท.คงพูดเรื่องมูลค่าทางเศรษฐกิจ
ครับ
มูลค่าทางเศรษฐกิจเนี่ยไม่ใช่มูลค่าตามบัญชีนะ
ใช่ถูก
อ่าไม่ใช่มูลค่าตามบัญชีมูลค่าตามบัญชีคืออะไรมูลค่าที่ที่สร้างมาและตัดค่าเสื่อมลงไปที่ใช้ไปในแต่ละปี
อืม
นี่เรียกว่ามูลค่าตามบัญชีที่ก่อสร้างจริงนะครับแต่มูลค่าทางเศรษฐกิจหมายถึงมูลค่าที่ออกดอกออกผลได้กลายเป็นธุรกิจของเขามากมาย
ครับ
ตรงนี้เนี่ยผมมองว่าต้องเป็นมูลค่าตามบัญชี
ครับ
นะแต่เขาจะมองมูลค่าทางเศรษฐกิจ
อืม
เพราะว่ามูลค่าเศรษฐกิจเนี่ยมันหมายถึงรวมถึงมูลค่าการผูกขาดด้วย นะธุรกิจท่อก๊าซเนี่ยมันมีการผูกขาดตามธรรมชาติของธุรกิจเช่นเราวางท่อไปแล้วก็ไม่มีใครวางเส้นนี้ซ้ำหรอกนะครับเหมือนเหมือนท่อตรงบริเวณเนี้ยก็ไม่ได้มีการวางซ้ำเพราะฉะนั้นเนี่ยแล้วท่อต่อไปที่ไหนเนี่ยมันก็ได้มันจะมีมูลค่าตรงนี้มาด้วยไอ้มูลค่าตรงนี้เองที่เรียกว่าการผูกขาดตามธรรมชาติหรือผูกขาดโดยธรรมชาติของมันเองเนี่ยมันมีมูลค่าของมัน แต่มูลค่าการผูกขาดโดยธรรมชาติเนี่ยมันเป็นของรัฐ
ครับ
นึกออกไหมครับจริงๆแล้วเนี่ยอำนาจการผูกขาดโดยธรรมชาติเนี่ยมันเกิดจากการเป็นรัฐนั่นแหละ
นึกออกเลยครับ
นะครับเริ่มต้นจากการเป็นรัฐที่รัฐวางท่อชุดแรกไว้ก่อนและชุดต่อๆมาก็ตามมานะครับดังนั้นเองจุดนี้มันเราควรจะซื้อเขาตามมูลค่าที่เขาลงทุนและตัดค่าเสื่อมไปแล้วนะครับส่วนมูลค่าผูกขาดมันเป็นของรัฐอยู่แต่เดิมนะครับสิทธิต่างๆในการที่จะ ไปวางตรงนั้นตรงนี้หรือจะผูกขาดตรงไหนตามธรรมชาติเนี่ยนะครับผูกขาดธรรมชาติก็มันก็เป็นของรัฐอยู่แล้วดังนั้นรัฐก็ไม่ต้องไปให้มูลค่าตรงนั้นแต่ต้องให้ตามที่เขาก่อสร้างจริงนั่นแหละนะครับ
ครับ เอ่อ เป้าเนี่ยเมื่อกี้ผมเรียนท่านผู้ชมไปว่า เป้าเนี่ยจะต้องได้คืนท่อทั้งระบบ ถึงสามารถที่จะควบคุมราคาก๊าซได้แล้วก็ทำให้มี
ครับ
บุคคลใหม่ที่เขาอยากจะทำธุรกิจประเภทนี้เพิ่มเติมจากปตท.ราคามันจะลงเพราะมีการราคาเขาเรียกว่าหัวหัวทางปลายทางเนี่ยมันมีการแข่งขันกันนะครับ
ครับ
คราวนี้เป้าเนี่ยคุณกรณ์เห็นเหมือนกันไหมว่าถ้าจะเอาท่อมาทั้งระบบเนี่ยจะโทษทีถ้าจะเอาท่อคืนเนี่ยต้องเอาทั้งระบบ
ต้องเรียนอย่างนี้ท่อก๊าซเนี่ยคืออะไรท่อก๊าซเนี่ยมันเหมือนถนนหลวง
อืมเชิญครับ อืม
ถนนเหมือนถนนหลวงที่เราใช้อยู่ทุกวันนี้เลยทุกวันนี้เราออกจากหน้าบ้านมีใครเก็บตังค์ไหมครับ ไม่มีนะฮะทุกคนก็ใช้ฟรีกันหมดนะไม่ว่าจะเป็นธุรกิจหรือจะเป็นสู่บุคคลหรือจะเป็นยากดีมีจนใช้เหมือนกันคือฟรีถูกไหม
อืม ใช่ ครับ
นะแล้วก็เกิดการขนส่งสินค้ามากมายก่ายกองเป็นทำให้เศรษฐกิจประเทศเจริญ
อืม
สมมติบอกว่าทุกถ้าพรุ่งนี้เปลี่ยนไปทุกคนกล้าออกจากบ้านจ่ายตังค์หมด ค่าถนนหลวง คนโวยไหม ผมว่าคนโวยนะครับเศรษฐกิจลดลงไหมอาจจะลดลง
อืม
วันนี้ท่อก๊าซมันเป็นอย่างนั้นเลยนะว่าทุกคนต้องจ่ายตังค์
ครับ
ทีนี้ดังนั้นเองการที่ให้ท่อเป็นตรงกลางคือรัฐถือไว้ แล้วคิดค่าเช่าให้ต่ำที่สุด ย่อมดีที่สุดต่อระบบเศรษฐกิจทั้งมวล
แสดงว่า หม่อมหลวงกรกสิวัฒน์มองว่าท่อเนี่ยควรจะได้มา ทั้งก่อน แปรรูปและท่อหลังแปรรูปแต่ท่อก่อนแปรรูปต้องกำหนดราคาที่เหมาะสมเพราะถือว่าคุณเอาของฉันไปใช้นานเกินไปแล้ว
ครับ
ส่วนไอ้ท่อนหลังเนี่ยจะต้องกำหนดกันว่าราคา book value หรือราคาตามมูลค่าตามบัญชีเนี่ยเท่าไหร่แล้วก็ซื้อกันในราคานั้นแต่เห็นด้วยว่าควรเอามาทั้งระบบท่อเพื่อให้รัฐถือถูกไหมฮะ
ครับ คือคือจะคืออย่างนี้ดีกว่าต้องกราบเรียนว่าไอ้ท่อชุดก่อนการแปรรูปเนี่ยมันชัดอยู่แล้วว่าสร้างด้วยเงินหลวงนะ
เข้าใจอันนี้จุดยืนพี่ชัดเจนอยู่แล้วครับ
ก่อนการแปรรูป นี่มันชัดเจนอยู่แล้วมันต้องมาส่วนชุดชุดที่สองที่เขาแปรรูปไปแล้วเนี่ยแล้วเขาสร้างมาด้วยเงินเขาเนี่ยนะครับที่มีผู้ถือหุ้นอื่นด้วยนะร่วมกับรัฐเนี่ยอันนี้ต้องจ่ายเงินเขาแน่นอน
อืม เอาถ้าปตท.เขาขอเขาขอต่อรองราคากันหน่อยได้ไหมว่า
นะครับ
ไอ้ส่วนหลังเนี่ยถ้าหม่อมหลวงกรจะให้เป็นนี่เรานี่เราสมมุติกันนะครับถ้าสมมุติว่าส่วนหลังเนี่ยถ้าเกิดว่าฝ่ายหนึ่งจะบอกว่า แหมจะให้ฉันเอาแต่ราคาบุ๊กโดยไม่คิดเอ่อโดยไม่คิดมูลค่าเพิ่มให้บ้างเลยเนี่ย
มูลค่าเพิ่มเกิดจากอะไรครับ
แหมมันก็จะใจร้ายเกินไปหรือเปล่าไอ้นี่ยังพอไหวไหม
มูลค่าเพิ่มเกิดต้องต้องถามเรียนถามก่อนมูลค่าเพิ่มเกิดจากอะไร
อืม
คำถาม ถ้ามูลค่าเพิ่มเกิดจากการผูกขาดโดยธรรมชาติ นะครับเกิดจากการผูกขาดโดยธรรมชาติเนี่ยซึ่งซึ่งการผูกขาดโดยธรรมชาตินั้นเนี่ยรัฐเป็นผู้ให้ไปเองนะ
ครับ
อืม
รัฐไปรัฐก็ให้เปล่าไปเองนะการผูกขาดโดยธรรมชาติรัฐก็ไม่ได้คิดตังค์นะ
ครับ
อืม
ตอนที่วางท่อชุดที่สามเนี่ยถามว่ารัฐไปคิดตังค์อะไรเขาไหมตอนที่เขาวางผมถามก่อนตอนที่เขาวางเนี่ยแล้วเขาได้ท่อเส้นที่สามวางไปตรงนั้นรัฐคิดเงินเขาไหม ถ้ารัฐไม่ได้คิดเงินเขาตอนคืนมาทำไมถึงจะคิดเงินรัฐล่ะ
เขาบอกเออ คุณคุณกรณ์ครับหม่อมหลวงกรณ์ครับถ้าทำแบบนี้เนี่ยผู้ถือหุ้นปตทที่ไปซื้อมาจากตลาดเนี่ย
ครับผม
จะกล่าวหาว่าวิธีการแบบนี้ทำให้เขาเอ่อ
ครับ
เดือดร้อนไหม
เสียรายได้เดือดร้อนไหมครับเสียเปรียบไหมครับเพราะว่าตอนที่เขาไปซื้อเนี่ยเขารู้อยู่แล้วเขาซื้ออะไรถูกไหมครับ
ผม
ไหนคุณกรณ์ลองคุณกรณ์ลองแบบว่ากลางๆอืม
ผมผมเรียนถามท่านอย่างนี้เมื่อกี้เมื่อกี้เนี่ยผมเข้าใจคำถามดีเลยว่า
ครับผม
อืม
อืม
ผู้ถือหุ้นที่ไม่ใช่รัฐอีก สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์
ใช่
เนี่ยเขาจะไม่ยอมใช่ไหมเขาอาจจะไม่พอใจนะ
ใช่ครับ ใช่ครับ เพราะเขาเป็นคนลงทุนนะครับ
อ่าอ่า ทำยังไงฮะทำยังไง
เอาถูกต้องถูกต้องถูกต้องเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ท่อชุดหลังที่เขาสร้างหลังการแปรรูปเนี่ยหนึ่งไม่เอาฟรีเอาฟรีไม่ได้ถูก
ครับ ครับ อ่า
ใช่อ่าถูกต้อง
ไหมครับ เอาฟรีเอามาฟรีไม่ได้เพราะว่าเขาเขาสร้างร่วมกัน
อืม อืม อืม
แต่จะเอาคืนราคาไหนคือประเด็น
ครับ
ใช่
ทีนี้พอประเด็นผมก็เลยถามกลับไปว่าตอนที่ปตทไปวางท่อเส้นที่สามเนี่ยรัฐคิดเงินเขาไหมล่ะ
อืม อืม
อืม
นะนะสมมุติวางจากในทะเลจุด A แล้วมาขึ้นฝั่งที่จุด B เนี่ย
อืม
รัฐคิดเงินเขาไหมคิดค่าอะไรไหมถ้ารัฐไม่ได้คิดรัฐก็ให้
เออคิดไหมอ่ะอืม
อืม
เปล่าไปไง
อืม
ตอนมาคืนแล้วทำไมถึงจะคิดเงินหลวงล่ะ
แล้วจะเอาของที่รัฐให้เปล่ามามาคำนวณเงินได้ยังไงใช่ไหมคุณกรณ์พูดอย่างนั้นใช่ไหม
นั่นนะสิเนี่ยคือคำถามไงแต่ถ้ารัฐไปคิดเงินเขาเนี่ยเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะ
เอาล่ะที่ อ่าคุณ
ครับ
ก็ต้องคิดกลับมา
กรณ์แฟร์
อ่า
อย่างนี้แฟร์ครับนะ
อ่าครับ
ผมว่าค่อนข้างชัดแล้วผมถามต่อเลยครับ ในความคิดของหม่อมหลวงกรกสิวัฒน์ว่า เวลาเอามาเนี่ยแน่นอนปัจจุบันเนี่ยมี regulator กำกับดูแล อยู่นะครับ
ครับผม
ถ้าเอามาเนี่ยควรจะให้ใครดูจะตั้งบริษัทไหม และบริษัทนี้หรือว่าควบรวม regulator ไหมให้เป็นบริษัทเดียวกันไปเลยไหมโครงสร้าง regulator ใหม่จะเป็นอย่างไร คุณกรณ์บอกภาพที่คุณกรณ์อยากเห็นในอนาคตหน่อย
คือคือจริงๆมองเรื่องนี้ผมอยากจะมองไกลไปกว่าเรื่องท่อก๊าซ
ครับ
ผมอยากจะมองไปไกลถึงเรื่องทรัพยากรต่างๆรวมถึงสัมปทานที่จะหมดอายุด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยวผมผมผมแทรกนิดเดียวเพื่อกระชับนะ
ครับผม
เมื่อวานเนี่ยผมอธิบายความคิดระบบ พี เอส ซี หรือแบ่งปันผลผลิตที่คุณกรณ์พยายามนำเสนออยู่
อืม
ครับผม
แล้วว่าให้รัฐเนี่ยเป็นคนถือน้ำมัน แล้วก็ควรจะมีบริษัทพลังงานแห่งชาติอันนี้อธิบายละ
ครับ
อ่า
คราวนี้คุณกรณ์ต่อเลยว่าคุณกรณ์จะไปลิงก์กับอันนั้นใช่ไหมหมายถึงว่าจะ
ครับผม ใช่แล้วคืออย่างนี้สัมปทานที่หมดอายุเนี่ยมันจะมีอุปกรณ์เยอะแยะกลับมามากมายแล้วใครจะดูแลกกพ.เหรอครับที่จะดูแล
อ่า อืม
สิ่งที่จะต้องดูแลคือบรรษัทพลังงานแห่งชาติ
ตั้งใหม่
อืมตั้งใหม่
นะครับ ตั้งขึ้นมาใหม่นะแล้วทรัพย์สมบัติจะมาเองอย่างเนี้ยเช่นท่อก๊าซ
อืม
เช่นอุปกรณ์ที่สัมปทานที่หมดอายุแล้วต่างๆก็เข้าไปอยู่ในบรรษัทพลังงานแห่งชาติบรรษัทพลังงานแห่งชาติเนี่ยมีหน้าที่นอกจากดูแลสิ่งเหล่านี้แล้วเนี่ยแล้วก็แล้วก็บริหารจัดการมันด้วย
อืม
นะครับผมก็เลยคิดว่าเอ๊ะเราจะเปลี่ยนแปลงไอ้กกพตัวเนี้ยนะครับเข้ามาเป็นบรรษัทพลังงานแห่งชาติได้หรือไม่นะครับนั่นคือคำถามเพราะว่าในต่างประเทศอย่างในกรณีของมาเลเซียเนี่ย
ครับ
เอ่อเขาจะมีหน่วยงานอย่างเปโตรนัสเนี่ยนะครับ
อืม
ฟังดูเหมือนเป็นบริษัทแต่จริงๆแล้วมันเป็นเป็นของรัฐ ร้อยเปอร์เซ็นต์ โดยที่ที่มาเลเซียเนี่ยไม่มีไม่มีกรมเชื้อเพลิงนะ
นี่คิดควบรวม regulator เลยนะเนี่ยกปภเลยนะถูกไหมฮะ
คือคือผมก็ต้องบอกว่าวันนี้มันหน้าที่มันเยอะกว่าการหน้าที่มันเยอะกว่าการดูแลท่อไงมันมีทั้งท่อมีทั้งแท่นขุดเจาะมีทั้งอะไรต่างๆมากมายก่ายกองเลยเพราะฉะนั้นมันรวมถึงมันต้องเข้าไปดูแลอุปกรณ์เหล่านี้ด้วย
กำกับอย่างเดียว คือ
นะครับ
คือพูดง่ายๆคือ regulator เนี่ยองค์กรกำกับเนี่ยมีหัวแต่ปัจจุบันยังไม่มี body ที่แข็งแรง คุณกรณ์ก็บอกเอ๊ะมันน่าตั้งเป็นบริษัทพลังงานแห่งชาติให้มันมี
ครับ
body ที่แข็งแรงมีทั้งหัวมีทั้ง body
ครับ
อ่าแบบนั้นนะครับ
ครับ
เอ่อเวลาเรากระชับสักนิดหนึ่งเดี๋ยวผมจะขออนุญาต ขอบพระคุณคุณกรณ์มากในเรื่องนี้นะครับซึ่งผมคิดว่า ผมเนี่ยอยากสัมภาษณ์คุณกรณ์มานานแล้ว
คือคือคือขอ
อืม <laughs>
ขอสั้น สั้นนิดหนึ่งนะครับจริงๆความเห็นของผมทั้งหมดเนี่ยไม่ได้มีความเห็นในทางลบกับปตทนะแต่
ครับ อืม
อืมครับ
ผมเห็นแค่ว่าถ้าท่อก๊าซเป็นเหมือนถนนหลวงได้เนี่ยมันจะลดค่าใช้จ่ายทางเศรษฐกิจลงมากทั้งค่าไฟค่าแก๊สค่าอะไรต่างๆซึ่งมันเป็นประโยชน์โดยรวมต่อประเทศนะครับแล้วก็มองปตทในฐานะหนึ่งก็เป็นส่วนหนึ่งของรัฐด้วยเพราะเป็นรัฐวิสาหกิจเนี่ยก็มองในภาพรวมเป็นหลักว่าจะทำยังไงดีแต่สุดท้ายเนี่ยความเป็นธรรมต้องเป็นหลักเป็นธรรมทั้งประชาชนเป็นธรรมทั้งประเทศและเป็นธรรมทั้งผู้ถือหุ้นปตทด้วยนะครับก็ต้องมองรอบด้านกัน
ครับ คุณกรณ์สมัครเป็นสปช.สภาปฏิรูปไหมครับ
นะครับ ครับผมสมัครครับ
โอ้ครับ
สมัครด้านไหนครับ
ด้านพลังงานนี่แหละฮะ
อ้าว
อ่าดีเลย
นั้นงั้นคงจะเป็นอีกคนหนึ่งที่ได้คุยในโต๊ะโผใหญ่ในสปช.นะหวังว่าจะเป็นอย่างนั้น
ได้ครับ
แล้วก็
นะครับ
ได้ครับ
รายการของเราคงต้องใช้บริการหม่อมหลวงกรอีกหลายครั้ง
แต่
ยินดีฮะยินดีขอบพระคุณอย่างสูงครับ
แต่ว่าฝาก ฝากพี่หม่อมหลวงกรว่า ถ้าเป็นไปได้ อันนี้เราพูดในฐานะว่าไปเจอมาหลายคนนะฮะ ถ้าถ้ามองข้ามความขัดแย้งไปสักหน่อยเถอะเรื่องเกี่ยวกับคืนครบคืนไม่ครบเพราะต่างฝ่ายต่างมีข้อต่อสู้พอสมควรนะครับ แล้วไปที่กำหนดที่ pricing ราคาที่เหมาะสมเนี่ย เอาว่าอะไรคือทางออกประเทศไทยเนี่ยผมฝากพี่ประเด็นนี้ดีกว่าเพราะว่าห้วงเวลาของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาในการใช้มาตรา สี่สิบสี่ ซึ่งจะเป็นการสั่งและที่เรียกว่า overrule
อืม
หรือว่า ทับซ้อนคือซ้อนเข้าไปกับคำพิพากษาของศาลปกครองได้มีโอกาสสูงมากและรัฐบาลนี้เลยเป็นรัฐบาลที่สำคัญมากในเรื่องนี้อยากให้ถ้าเกิดได้มีโอกาสเข้าไปในสปช.ฝากด้วยนะครับและ
ได้ครับ
ขอบคุณครับขอบขอบคุณหม่อมหลวงกรครับ
ขอ ก็หวังว่าคงมีโอกาสนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณหม่อมหลวงกรครับ
<laughs> ขอบคุณครับ
ครับผมสวัสดีครับ
ท่านผู้ชม
สรุปสั้นๆได้ไหมพี่เวลาเดี๋ยวท้ายรายการหมดแล้วพอดี
คือคือ คืออย่างนี้ครับ เราเนี่ยลองทดสอบดูว่าเมื่อกี้คุยกับขิงตอนต้นรายการว่าเราลองทดสอบดูว่าถ้าเราเอาข้อเท็จจริงมาเมื่อวานนี้บอกว่าท่อเนี่ยส่งมอบไม่ครบอย่างไร
อืมครับ ครับ
และอีกฝั่งหนึ่งเขาบอกว่าครบแล้วอย่างไรเนี่ยท่านก็จะได้เห็นว่ามันมีข้อต่อสู้ของทั้งสองมุมเลยครับ
ไม่จบ
แต่ว่าเอาละถ้าไม่ฟื้นฝอยหาตะเข็บกัน
ครับ
ท่านจะเห็นได้ว่าเห็นไหมฮะทุกคนจะโยงกลับไปหาการตั้งราคาว่าท่อทั้งระบบปตทมีมูลค่าเท่าไหร่
ครับ
เพราะท่อทั้งระบบของเขานั้นมีทั้งท่อก่อนการแปรรูป และมีท่อหลังการแปรรูป
ครับ
หลังการแปรรูปไม่แทบจะแตะอะไรปตทไม่ได้เลยต้องวิงวอนขอซื้อด้วยซ้ำไปนะพูดตรงๆแล้วนะครับแต่ว่าท่อก่อนการแปรรูปนั้นมีข้อต่อสู้สูงมาก
อืม อืม ครับ
ราคามันจะเป็นเท่าไหร่ซึ่งเป็นราคาที่เป็นเหมาะสมและจะต้องตกเป็นของรัฐ ร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะต้องเป็นองค์กรกำกับในเรื่องของท่อไม่งั้นราคาเป้าหมายคือก๊าซราคาถูกมันจะไม่เกิดขึ้น
ครับ ครับแต่วันนี้สัมภาษณ์พี่กรณ์ไปแล้ว
วันนี้สัมภาษณ์หม่อมหลวงกรกสิวัฒน์ไปแล้ว
ผมว่าวันหนึ่งเราต้องสัมภาษณ์ฝั่งฝั่งปตทบ้างถูกไหมพี่
ผมจะพยายามครับ เราจะขอปตท.
แต่ปัญหาคือว่าใครจะใจถึงเข้ามาในรายการ
ผมว่าไม่ใช่เรื่องที่มันเป็นความขัดแย้งกันครับ
ผมผมอยากให้ผมอยากให้มองข้ามไปเหมือนกันว่าเฮ้ยถ้าก็ต้องตกลงราคากันน่ะ
ก็พี่กรณ์ก็บอกแล้วเมื่อกี้ไม่ได้ไม่ได้ว่าอะไรปตทครับ
ใช่ซึ่งผมว่าท่านก็มองในมิติหนึ่งค่อนข้างที่จะ fair enough
ครับ
คือเวลาเป็นนักสู้อะแยกครบไม่ครบเขาก็สู้
อ่า
แต่พอมาเวลาที่จะประนีประนอมว่าแล้วจะกำหนดราคากันเท่าไหร่วะ
ก็
พูดกันแบบนักเลงเนี่ย
ใจนักเลงอ่ะ
ก็ใจนักเลงครับ
ใจนักเลง
เพราะฉะนั้นงานนี้เดี๋ยวจะต้องฟังอีกฝั่งหนึ่งจากปตทด้วยเพราะเขาก็เป็นรัฐวิสาหกิจเหมือนกัน
อ่า ครับ
ภาษีที่เขาได้มาดอกผลที่เขาได้มาก็เข้ารัฐเหมือนกัน
แล้วก็ต้องตอบแทนผู้ถือหุ้นด้วย
ไม่ได้ไปที่เอกชนหมด ถูกต้องเพราะฉะนั้นรายการนี้ต้องขอชัดๆมาที่นี่ต้องพูดชัดๆเพราะเราเพราะต้องเป็นทางออกประเทศไทย
ครับ
ค่ำคืนนี้เลยเวลาพอสมควรแล้วครับเพราะว่าเลยมาตั้ง โอ้จะหกนาทีแล้วนะครับ พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้กับรายการขอชัดๆวันนี้ ชัดแบบนี้แหละครับขอบพระคุณครับ